วันนี้พามากินตลาดนัดนะ กะเพราหมู 25 บาท เดี๋ยวจะแกะให้ดู แกะให้ดูน่ากินมากแล้วก็ราคาดี นี่
ให้ทุกคนเดาราคาเอา
โอ้โห น่ากินมากเดี๋ยวจะชิมให้ดู
เพิ่มท็อปปิ้ง
ร้อนๆเลยอ่ะ อือหือ รสชาติคือจัดจ้านถ้าแบบ ลูกกินกับข้าวนะคือฟินอ่ะเนี่ยอ่ะ อร่อยมาก
ราคาตะลึงมาก
หนังไก่มา กินคู่กับหนังไก่แซ่บๆ อ่ะ อร่อยมาก หนังไก่ก็กรอบกำลังดี วันนี้เป็นวัน cheat day แบบ กินอะไรที่อยากกิน ทุกคนคือเยอะมาก แต่บอกว่า25 บาทคือกินอิ่มเลยดูท้องเลยเนี่ย แต่รสชาติเขาจะจัดนะเขาจะไม่จืดๆนะหมายถึงว่าถ้าคนที่แบบชอบกินรสจัดแล้วก็คลุกข้าวกินเนี่ยกำลังพอดีเลย
ก็ว่าแล้วทำไมเด็กมหาลัยถึงมาซื้อกันเยอะมากราคาถูก
ราคาจับต้องได้ไงทุกคนดูถ้าเราไปซื้อข้างนอกราคาก็อยู่ประมาณ40 50 40 50ก็คือ ถ้ายุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดหรอกเอานี่ไม่ได้บูลลี่กันนะแล้วแต่แบบว่า คนที่ชอบแล้วก็ถูกจริตอะไรเงี้ยหมายถึงว่าชอบรสชาตินี้แล้วก็ราคานี้ก็คือโอเคก็ตามสบายเลยนะแต่ว่ามาดามน้อยมากเลยปกติช่วงนี้จะทำกับข้าวกินเองแล้วก็ มารับลูก มีโอกาสก็ช่วงรอนะทุกคน เราลูกเรียนพิเศษก็ อร่อยอ่ะ
ไม่ต้อง save น้ำน้องต้องครึ่งแก้ว กินแล้วเดี๋ยวน้องด่า
อร่อยมากเลยทุกคน ตอนนี้รู้สึกอิ่มแล้วแต่ก็ยังไม่หมดอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยมันไม่กินไปเยอะมากแล้วนะเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย
แม่ 39 บาทหนูจะอิ่มแล้ว
แบบไม่ไหว
ไม่กินแค่ครึ่งอันเดียว
แต่ไม่ไหวยังเหลือแบบเนี้ยเลยเหลือเยอะมากเลย กะเพราฉ่ำๆ เนี่ย ถ้าใครกินแบบกะเพราคลุกเนี่ยแบบเนี้ยแต่ก็ยังเยอะอยู่นะ เอาเป็นว่ากินไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากเพราะปกติไม่ข้าวขาวจะไม่กินปกติจะกินข้าวกล้องอ่ะเราก็เอาแค่เราอิ่มไป ถึงแล้ว โอเค อิ่มแล้วตอนนี้อิ่มแล้ว
ป๊าป๊าเห็นกินหมด เนื้อ35กะเพรา
ถูกเกิน
ไก่เทียม
แล้วเขาให้เยอะมาก คนเยอะ
ไข่เขามีเป็นลังๆอ่ะ
มันมีหมูชิ้นด้วยนะ
ทานนี้ครับ
หมูสับอะค่ะ
ไข่ดาวไหมฮะ